สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้มาด้วยตัวละครของภูนิโกะนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมาขาย ไอ ดี ให้เพื่อนค่ะ เนื่องจากว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาเราก็มีการไลฟ์บอกเรื่องตัวละครนี้ไปแล้วเบื้องต้นเนาะแล้วก็เออบอกราคาไปแล้วด้วย แต่ก็มีคนทักมาในส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าด้วยราคาแล้วก็บางคนนะคะ ก็ยังแบบไม่ได้พร้อมรับไปเลยในทันที ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูเทียบตัวละครกันใหม่อีกทีนะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยมีการเล่นในระดับหนึ่งแล้วก็ก็คือเล่นทุกวันแหละยังคงเล่นทุกวันเหมือนเดิม แล้วก็อัพตัวละครไปแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะไม่อัพไม่อัพอะไรให้ สุดท้ายก็อัพให้ละกัน เพราะว่ามันมีกิจกรรมปี่ปี่ตงอันเนี้ยมาพอดีนะคะไต่อันดับเราก็เลยแบบกูขัดใจอะเนาะก็เลยมานั่งไล่อัพให้หมดเลย สลายของในตัวต่างๆ นานานะคะณตอนนี้ของเหลือเท่านี้อะยังคงมีตราเทพอยู่นะคะ กระดูก เอส พี มีสามดาวหกดาว ของอันนี้ยังเลือกได้นะคะ กล่องอันนี้ก็ยังไม่รู้จะเลือกอะไรดีเก็บไว้ก่อนนะ อันนี้ด่านเจหลิงนะคะ ก็เก็บไว้ก่อนเหมือนกัน ลูกแก้วแหวนวงที่เจ็ดเหลืออยู่สามวงให้เลือกนะ แล้วก็อันนี้แก่น อันนี้เลือกได้เช่นเดิม เลือกได้ กระดูกสี่ดาวนะคะสามดาว เอาไว้ไปแก้ของกันนะ เดี๋ยวตามไปดูเรื่องของกระดูกแต่ละตัวกัน อ่ะ จิ้มดูกันไว้ก่อน จิตอันนี้ก็ยังคิดไม่ออกนะคะ แล้วแต่ว่า ไอ ดี นี้อยากจะได้ม้าน้ำหรืออยากจะได้หลงหลงหรืออยากจะได้นาลี อันนี้ไปคิดกันเอาเองนะ เราไม่กดให้นะคะ อันนี้เก็บไว้อัพ อ่ะ โอเค อันนี้แบบเลือกได้ก็ไว้ก่อน อ่ะ โอเค ตามนี้มีบัตรคูณอยู่สิบเอ็ดใบนะคะ แล้วก็เรื่องของกระเป๋า อ่ะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วพูดให้หมด อันนี้มีห่วงห่วงเสียงเสน่ห์นะคะ หนึ่งแดง กระเป๋าสองแดง อันนี้สามารถอัพได้ถึง สองแสน วงแหวนเนี่ยอัพได้ถึง สองแสน ปี เดี๋ยวพาไปดูว่ามันคือตรงไหน อันนี้สามเหลือง หนึ่งแดง อันนี้ก็นะคะ อัพได้แหวนแสนปีอาทิตย์ละวง โอเค จบปึ้งในกระเป๋าหมดเท่านี้นะ ต่อไปเป็นเรื่องของน่าจะหมด อ่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของตามแต่ละตัวละครละกัน เรื่องเลเวลก่อนนะคะ เลเวลตัวละครตันอยู่ที่เวลแปดสิบเอ็ดนะ ตอนนี้ตัวละครทั้งหมดเจ็ดตัวและแปดตัว ก็คือเวลแปดสิบเอ็ดแล้ว ดูตรงไหนได้ดี ตรงนี้นี่แปดสิบเอ็ดหมดแล้วทุกตัวนะคะ อ๋อ มีอันนี้สายนกที่สลายไปแล้วนะคะ เอามาให้เหลือนกตัวเดียว อืม โอเค ก็เท่ากับเจ็ดตัวหลัก เจ็ดตัวหลักเวลแปดสิบเอ็ดแล้ว เรียบร้อย ต่อไปมาเรื่องของของในตัว เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละอย่างเนี่ย เอาแถบข้างๆกันก่อน พลังวิญญาณนะคะ ตอนนี้ตันแล้วนะ เราปลดเวลแปดสิบสองนะคะ ทักษะก็ตันหรือยัง อ่ะ อัพไปจ้า เวลแปดสิบห้าทะลวงได้ โอเค ต่อไปขุมนะคะ ก็ตามนี้เลย อัพดาวแล้วเรียบร้อยตันนะคะ อ่ะ จบ เอ่อ ไปทีละตัวดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาที่กระดูกกัน ต่อไปเป็นสายควบคุม สายควบคุม แปดเอ็ด พลังวิญญาณตันแล้วเช่นกัน เราปลดเวลแปดสิบสอง ทักษะ ตันหรือยัง ไม่ได้แล้ว ขุม อ่ะ เท่านี้ ต่อไป สายอะไร ควบคุมอีกตัวหนึ่ง อ่ะ ควบคุมตัวสำรองนะคะ อันนี้เพื่อนอวยปี่ปี่ตงนะ ในฐานะที่เพื่อนอวยปี่ปี่ตง แกเปิดไปเวลเจ็ดแล้วจ้ะ <laughs> พลังวิญญาณนะคะ ยังคงไล่อัพรายวันให้อยู่ อัพรายวันให้อยู่นะคะ แล้วก็ทักษะ ก็เมื่อกี้ก็อัพไปแล้ว โอเค ขุมตามที่บอกไป จบ ต่อไปเป็นสายค้อน อ่ะ สายค้อน อ้วนไฟนะคะ ก็เป็นเวลห้า พลังวิญญาณยังคงอัพให้อยู่นะคะ ทักษะได้ยัง เรียบร้อย อ่ะ โอเค ต่อไปเป็นซับ ซับหลักก่อนนะ อันนิ่ง พลังวิญญาณตันแล้วนะคะ ทักษะได้หรือยัง อ่ะ อัพไป โอเค หลงหลง ตัวที่สอง อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ แปดเอ็ด พลังวิญญาณตันแล้วเช่นกัน ทักษะได้ยัง เรียบร้อย อ่ะ ขุม ยังไม่มีเนี่ย ถ้าเมื่อกี้ในกระเป๋ามีนะคะ ก็ไปกดเลือกกันนะ ถ้าอยากได้นะ ซับตัวที่สามนะคะ เป็นน้องดอกบัวนะคะ สลายได้นะ ถ้าคนได้ ไอ ดี ไปอยากแบบไม่อยากได้น้องตัวนี้ก็สลายไปเป็นซับตัวอื่นอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ย้ายของได้เลย ทักษะเก็บไว้ก่อนแล้วกันดอกไม้หมดแล้วนะจ๊ะ โอเค ต่อไปเรื่องของกระดูก อ่ะ ไล่เรียงเรื่องของกระดูกกัน เริ่มที่สายนกเช่นเดิม กระดูกนะคะ เอาตรงไหนก่อนดีอะ ตรงกลางแล้วกัน ดูตรงกลางกันแล้วกัน ตรงกลางตามนี้นะคะ สามอัน ใส่ควบ ควบตัวรอง อ้วนไฟเป็นสายค้อน ซับตัวที่หนึ่ง ซับตัวที่สอง และซับตัวที่สาม ต่อไปเรื่องของกระดูกตรงนี้นะคะ เอส พี เอส เอส อาร์ ใดๆก็แล้วแต่ เดี๋ยวเราดูตรงนี้กัน เริ่มที่อันนี้ ตืดๆๆยังคงขาดดาวนะคะ ตืดๆยังคงขาดดาวเช่นเดิม อันนี้ก็ขาด อันนี้ก็ยังไม่ได้อัพจนสุด อันนี้ก็ยังคงหากันต่อไป กระดูกเฉพาะนะคะ มีโส มีหกปีก มีอ้วน มี มีนะ ปกติมีนะคะ อันนี้ไม่มี ไม่มี นี่คือไม่มี อ่า พวกนี้คือไม่มีนะคะ ส่วนมากตู้ตามตัวละคร เอส พี ต่างๆ กระดูกเพื่อนเก็บมาครบนะคะ ว่องไวเป็นตืดๆๆยังคงขาดอยู่ ตืดๆหัวกับอกจ้ะ อันนี้ก็มีขาแล้วก็หัวกับอกด้วย อันนี้ก็ยังไม่ครบแต่ ยี่สิบสี่ หรือยัง ตอนนี้ ยี่สิบสาม อ่ะ ตืดๆ ยังคงหาต่อไป ต่อไปกระดูกเฉพาะค่ะ พี่เฉินมี เสือมี เออหลงมีนะคะ ตามหนังสือจู่ชิงมีเช่นกัน อันนี้คือไม่มี ไม่มีนะ ไม่มีหมดเลย ควบคุม จืดจืดอกจ้ะ อกกับขา อันนี้ก็เป็นหัวกับขา อันนี้ก็อกกับหัว อันนี้ค่อนข้างครบนะ แต่ ยี่สิบเอ็ด ดาวแล้ว อ่ะ อันนี้ สิบแปด ดาวอยู่ หัวปีศาจวาน หัวยังไม่มี อ่ะ อันนี้มีจ้า ป่อมี ถังซานน้อง ทั้งหลาย อันนี้คือเริ่มไม่มีนะคะ ปีปี ปู่พิษ หัวอู่ อันนี้เดี๋ยวกำลังจะมาในกิจกรรมหน้านะคะ ปอไซซีก็ไม่มีจ้า ใช้เงินเด้อ ใส่ซับ ตืดๆ อันนี้ สามสิบเอ็ด ดาวแล้วเรียบร้อย ก็ถือว่าสวยพอสมควรนะ อันนี้หัวยังไม่ครบหกเลย แต่มี น่าจะมีของในกระเป๋าอยู่หรือเปล่านะ เมื่อกี้ไม่แน่ใจ อันนี้อกกับขา หลงกล อันนี้คือเราเริ่มทำการอัพไปให้แล้วนะคะ เนี่ย ที่เราไปนั่งยัดอัพให้ อันนี้ก็อัพแล้วเหมือนกัน อ่ะ เมื่อกี้เข้าเดิมมาเนี่ย อ่ะ อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้อัพเลย เพราะว่าของไม่ค่อยมี จอมยุทธจิตมีเท่านี้จริงๆ ราชาป่าดงดิบมีเท่านี้เลย ต่อไปกระดูกเฉพาะนะคะ ม้าน้ำมี น้องคนนี้มี เซียงเซียงมี ออสมาจ้า มีเยอะอยู่ อันนี้คือไม่มี ไม่มี ไม่มีนะ อ่ะ พวกนี้คือไม่มีนะคะ เพิ่มเติมกระดูกฟิวชั่น ฟิวชั่นของเสี่ยวไปไม่มีนะคะ แต่ของม้าน้ำมีจ้า
我的出现，欢迎来到海马。
ของม้าน้ำมีครบนะคะ หกดาวแดงเลยนะ โอเค
我的出现是为了保护所爱的。
อ่ะ เพิ่มเติมกระดูกเทพ เผื่อใครอยากเห็นกระดูกเทพนะคะ อันนี้สายนก สายควบ ควบรอง สายค้อน อันนี้คือมันมีอยู่ในสายซับนะเนี่ย เดี๋ยวจะเอาให้ดู เดี๋ยวค่อยย้ายกลับมา เนี่ยเห็นปะ มันมีนะ แต่ต้องย้ายกลับไป <laughs> อันนี้ซับตัวที่หนึ่ง ซับตัวที่สอง แล้วก็อันนี้ตัวที่สาม ชุดเทพมันใช้เพชรไง เพื่อนเราแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยใช้เพชรสักเท่าไหร่ แล้วเขาก็แบบไม่ค่อยได้แบบเติมเยอะเท่ากับ ไอ ดี ของเรานะคะ มันก็เลยแบบว่าเพชรน้อยไปหน่อยนะ ในการที่จะซื้อของมันก็ไม่ค่อยคุ้มอะ เออ ไม่คุ้มในการประมูล คิดว่าน่าจะหมดในระดับหนึ่งนะ ต่อไปเรื่องสายใยอะสายใยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โคตรน่าเสียดายที่สุดใน ไอ ดี นี้เลยอะเพราะว่าช่วงระหว่างที่ตัวละครต่างๆเข้ามาในปลายๆอะ รู้สึกว่าเพื่อนเราจะ ไปไม่ถึงห้าเหลืองทุกตัวเลยเหมือนจะการันตีทุกตู้เลยมั้ง แล้วเขาก็เก็บเศษเอาไว้ให้กับปี่ปี่ตงนั่นแหละ เออเขาก็เลยเหมือนแบบ ไม่ได้ไปต่อในการในการปลดเปิดสายใยอะทุกคนมันก็เลยไม่มีของปลดสายใยหลายตัวเหมือนกัน เนี่ยพี่โสก็ไม่มีนะคะ โสมะน้ำมังกรขาว เสียใจสุดกับอีปูกระบี่เนี่ยแหละ คือมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่เพื่อนเราจะเลิกเล่นพอดีแล้วเราก็เลยแบบเราตัวเราเองก็ด้วย เราไม่ได้เข้าไปช่วยดูให้กับเขาว่า เฮ้ย แบบสรุปจะเลิกเล่นจริงๆหรือเปล่าหรือยังจะเล่นเองต่อเนี่ยคือคือถ้าเขาบอกตั้งแต่แรกเขาจะเลิกเล่นน่ะ หลินก็คงจะแบบเข้าไปกดเศษให้แล้วอะเพื่อเอาห้าเหลืองมาแล้วจะได้ปลดสายใยแล้วมาแบบให้ทุกคนที่ไปรับเล่นต่อได้ อันนี้คือเรื่องที่เสียดายที่สุดจริงๆ เสียดายมาก เออ มากแบบไม่รู้จะมากยังไงแล้ว เลยรู้สึกว่าถ้าหากว่าปล่อย ไอ ดี นี้ช้ากว่านี้อะเราว่าราคาจะตกมากกว่านี้แล้วมันก็ทำให้ ไอ ดี เนี้ยเสียมากกว่านี้อีก ตอนนี้ก็คือเริ่มสั่นคลอนแล้วอะ ไอ ดี เนี้ย อืม โอเค อันนี้นะคะ ตามนี้เลย ยังคงมันมันมันหาได้นะ แบบตามกิจกรรมประลองวันเสาร์ไว้พวกนี้หาได้ แต่พวกตู้ตามตัวละครอะไรเงี้ยเสียดาย ไอตัวหลักๆเก่าๆเนี่ยหกสิบกันแทบหมดทุกตัวแล้วนะ มีแค่ตัวละครใหม่ๆนี่แหละค่ะ ตัวละครใหม่ที่มันจะเป็นแบบของพิเศษตามตู้นั้นๆน่ะ ที่จะไม่มีได้ เออ แต่ต่างๆที่เหลือ ส่วนมากเต็มนะ ส่วนมากเต็มอย่างเงี้ย ทั้งเฉิน ปอไซซี เสืออะไรเงี้ยครบ นะคะ โอเค ต่อไปอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องตั๋วกัน ตั๋วนะคะ ตั๋วม่วงมีอยู่ สองเก้าหนึ่ง ซึ่งถ้ามีตัวละครใหม่มาก็พร้อมที่จะการันตี สามร้อย ใบ เราไม่ได้แช่งนะ เราอย่าว่าเราแช่ง แต่หมายถึงว่ามันอุ่นใจไง อุ่นใจว่าเฮ้ย ฉันมี สามร้อย ใบนะ แต่ถ้าออกก่อนก็ดี อะไรอย่างนี้ เออ ถือว่าแบบอุ่นใจว่าเฮ้ย มีตั๋วให้คุณเปิด ได้น้องตัวต่อไปแน่นอน ต่อไปเรื่องของตั๋วธงนะคะ จะมี สามสองหนึ่ง กับตั๋วธงแดงมี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เรื่องของเพชรนะคะ จะน้อยลงกว่านี้ เนื่องจากว่ามีกิจกรรมใหม่เข้ามา นี่ก็คือหน้ากากซับ อันใหม่ หน้ากากซับอันใหม่ อันนี้เนี่ยเปิดครบ เจ็ดสิบ ครั้งก็จะได้อันนี้การันตี หนึ่ง อันนะคะ เรากะว่าเราจะเปิดแน่นอนให้กับ ไอ ดี นี้ ซึ่งถ้าออกก่อน เจ็ดสิบ ครั้งก็ดี แต่ถ้ามันออกไม่ถึงจริงๆอย่างเงี้ยแบบมันไม่ออกอ่ะ ก็ต้องการันตีไปถึง เจ็ดสิบ ฉะนั้นเราก็จะใช้เพชรในการซื้อนะคะ คนที่รับรับไปต่อเนี่ย เพชรก็จะน้อยลงนะ แต่อย่างน้อยอ่ะ มั่นใจได้เลยว่าคุณได้นี้มาแน่นอนอ่ะ หนึ่งอัน นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ หรือถ้ารับรับไปต่อก่อนที่กิจกรรมนี้จะหมด กิจกรรมนี้อีกสามวันจะหมดเนี่ย ถ้ารับไปก่อนที่สามวันจะหมดนะ ไปเปิดเอง แต่ถ้าวันสุดท้ายแล้วอ่ะ ยังไม่มีใครซื้อ ไอ ดี นี้ไปต่อ เราจะทำการเปิดให้ นะคะ เหมือนกันกับวงแหวน อ่าลืมลืม เดี๋ยวไปดูเรื่องวงแหวน ใช่ วงแหวนต่างๆ เราเน้นที่สายตีกระดูกแล้วกันนะ ขออนุญาต เสือนะคะ จะเป็นคิเลตสี่วงครบ สองร้อยเค ตรงนี้ ไอเรื่องของกระเป๋าเมทีเมื่อกี้ที่เราบอกไปนะ อัพได้ถึง สองร้อยเค แล้วก็แหวนป่องเขียวครบนะคะ สีเขียว สี่ร้อยเค ส่วนอันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่นะ อันนี้ก็คือมีของนะ แต่ว่าลูกแก้วยังมีไม่พอนะคะ ที่จะอัพไปหาลูกแก้วเพิ่ม เพื่ออัพสองร้อย เพื่ออัพ สองแสน ปีนะ ส่วนวงอื่นๆจะมีพวก เอ ที เค อะไรอย่างเงี้ยให้ เนี่ย สปิริตคีดาเมจ เอาไว้ไปเล่นได้ ตัวต่อมานะคะ เป็นปอไซซีก็จะเป็น เออเนี่ย เอ ที เค ล้วน แล้วก็ สองร้อยเค เหมือนกัน มีแหวนงูเนตรมายาให้สองวงนะคะ ทุกคน มีสองวงนะ มี เอ ที เค เต็มกับคีดาเมจเต็ม อันนี้แล้วแต่ว่าคนรับไปต่ออยากจะเอาเป็นสายไหน แล้วเดี๋ยวคุณก็ไปอัพให้มันเป็น หกหมื่น เองนะ มีแหวนหมาให้สองวงเหมือนกัน อันนี้ยังไม่เลือกเลยนะคะ มีอันนึงที่สุ่มมาเป็นออฟอะไรสักอย่าง มีอยู่แล้วอะวงหนึ่ง แต่ไม่รู้คือไหนเดี๋ยวหาก่อน มันจะมีบอกไหมนะ ไม่มีแฮะ แต่จริงๆมันมีวงหนึ่งนะ เออ ช่างมัน อ่ะ อันนี้เทพวาจาค่ะ เดี๋ยวไว้ไปหาให้ แป๊บนึงนะ อันนี้ก็เป็น เออ คีดาเมจ มีครบทุกวงเหมือนกันนะคะ เป็น ไอ ดี ที่สายตีกระดูกแหละนะ อันนี้ ร้อยเค ร้อยเค ทั้งคู่เลย แหวนเจ็ดด้วยเลยไหม เออ พูดถึงแหวนเจ็ดด้วยเลยละกัน อันนี้ สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ สายควบคุม สี่ร้อยยี่สิบ เหมือนกัน เสือ สี่ร้อยยี่สิบ เหมือนกัน อ่ะ ม้าน้ำเป็นคีดาเมจล้วน อันนี้ก็จะมีพวกสปีด เอช พี ให้สำหรับเล่นเล่น พี วี พี ด้วย อันนี้ค่อนข้างครบในด้านของ พี วี พี นะสำหรับสายสายซับนะคะ หลงหลง เอส พี ก็เออ สปีดก็มี อาร์นิ่ง ออสการ์ เอช พี เอ ที เค ก็มีให้ อันนี้แหวนเจ็ดอยู่ที่ สี่ร้อยเค นะคะ แล้วก็แหวนพวกนี้ มีกระเรียนขนครามจากกิจเซียงเซียงครั้งที่แล้วนะคะ อันนี้เรากดมาให้แล้วเรียบร้อย การันตีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหน้าแรกไปเลยนะคะ หนึ่งหน้าแรกก็คือได้ กระเรียนขนครามมาสามวง แล้วก็ได้ ม้ามาด้วยวงหนึ่ง โอเค อันนี้คือเรียบร้อย กดมาให้นะจ๊ะ ปี่ปี่ตง ตามนี้ สปิริต สปีด มีให้เล่น เอ ที เค มีให้เล่นนะ คีเลตก็เริ่มทำเผื่อถังซานเทพสมุทรแล้วเรียบร้อย ยานเขียวยังต้องอัพกันต่อไป อ่ะ มีแสนปี อัพกันต่อไปนะคะ น้องมังกรขาว อ่ะ มีคีเลตให้ครบเหมือนกัน เอ ที เค มีอย่างที่บอกสายซับค่อนข้างมีครบนะ เพราะว่าเล่นหลายตัว มันก็เลยทำไว้เยอะ กระเรียนเมคามีหนึ่งวงนะคะ ห้าหมื่น ปี แล้วก็อันนี้ สามร้อยห้าสิบเค นะคะ แหวนเจ็ด เค น่าจะหมดไหม คิดว่าน่าจะหมดนะ สรุปน้องหมาเหมือนมีวงเดียวแฮะ จริงปะเนี่ย เออ น่าจะมีวงเดียวค่ะทุกคน ขอโทษที น่าจะจำผิด ต่อไปเรื่องของแพ็คเติมต่างๆนะคะ ร้านเติมเงินนี้รีแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แพ็คตรงนี้ แพ็คโบนัส เหลืออยู่ สาม วันกับ เจ็ด วันนะคะ นั่นก็คือเท่ากับ สาม วันตรงนี้แหละ สาม วันที่เหลือตรงนี้ เราว่ามันใกล้ปริ่มของ ไอ ดี นี้มากแน่ๆแล้วแล้วอะ <laughs> คือถ้าหากว่าไม่มีการเติมต่อ ไอ ดี ก็อาจจะมีการหยุดพัฒนา หยุดพัฒนาในเรื่องของ เอ่อ การอัพของตัวละครบางอย่างที่จะได้ตามรายวันอะไรแบบเนี้ย เออ นะ แต่การทำรายวันหรือใดๆตรงนี้เราจะพยายามประคองไปเรื่อยๆจนกว่า จนกว่ามันจะหลุดเมตาแล้วจริงๆอ่ะ เพราะณตอนนี้ก็คือถ้าเราไม่ได้มีการเติมหรืออะไรต่อการเล่นสายฟรีจ๋าเลยเนี่ย พูดตรงๆว่าก็ยากที่จะทำให้ ไอ ดี นี้ประคองให้มันอยู่อันดับต้นๆได้ คือณตอนนี้ถือว่าทีมตีกระดูกของเขาอ่ะยังอยู่ในติดสิบอันดับต้นๆของกิลเราอยู่นะคะ น่าจะอยู่ประมาณแบบ แปดเก้าสิบอ่ะ เพราะว่าเขากด auto นี่อยู่อันดับสิบสองนะ ขนาด auto อยู่สิบสอง ถ้าเขากดเล่นดีๆจริงๆแล้วว่าน่าจะอยู่ประมาณแบบสิบอันดับของกิลอยู่นะคะ ทิ้งท้ายอีกเรื่องนึงค่ะทุกคนก็คือเทพสมุทรได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้นะ เราเล่นให้ครบทุกวันครบทุกอย่างที่จะเป็นไปได้นะ ปลดมาแล้วเรียบร้อยหนึ่งดาวแดงนะคะ แล้วก็ร้านค้าร้านค้าของถังซานเทพสมุทรยังไม่ได้แลกแต้มนะคะ ถ้าหลงๆเนี่ยของเพื่อน ไอ ดี เนี้ยไม่มีจะพยายามเล่นให้มันได้ สองหมื่นแปดพัน อยู่เหมือนกันนะ พยายามเล่นเก็บอันเนี้ยต่อไป ยังมีเวลาอีก สี่สิบเจ็ด วันคิดว่าน่าจะ หวังว่าจะหวังว่าจะถึงนะ เพื่อจะได้ให้ให้ได้มานะคะ เออ คนรับคนที่รับเนี่ยรับ ไอ ดี ไปสานต่อก็นะคะทุกคน เล่นประจำวันทุกๆอย่าง คุณก็จะแบบได้อันเนี้ยมา สองหมื่นแปดพัน เพื่อเก็บกระดูกหลงๆ อืม นะ สู้ๆนะคะ ไป สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคน ยังไงก็ถ้าใครสนใจอย่าลืม แอด ไลน์ Official มาขอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ หรือว่าอยากจะต่อรองราคานะคะ จากราคา สองพัน ไอ ดี นี้ราคา สองพัน นะคะ ถ้าอยากต่อรอง ต่อรองได้นะ แต่อย่าต่อรองโหด <laughs> เออ โอเค ก็ยังไงเอามาลองเปรียบเทียบ ไอ ดี อื่นๆกันดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วไว้ค่อยเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้มีไลฟ์กัน บ๊ายบาย